คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะคนที่มีปัญหาทางด้านการเงิน เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะ กลับมาอีกครั้งกับ SLOTXO นะครับ วันนี้จะมาลองไอเกมอะไรวะใช้เส้นลิชไอที่มันเป็นแปะแมวเหมือนกัน เดี๋ยวลองดูดิว่า power มันทำอะไรได้วะ อ๋อ เป็นซื้อโบนัส feature ซื้อโบนัสเกม โหแม่ง แพงอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวลงไปเล่นที่ bet ละ 10 บาท auto 10 ครั้ง ไปเลย กิ้ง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  กิ้ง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 ไอ้เหี้ยเอ้ย ไม่ค่อยจะได้อะไรเลยอ่ะเอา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 เฮ้ย เฮ้ย แมว แมวที่โห เข้า free game ครับ เข้า free game เฮ้ย เข้าง่ายอย่างนี้เลยเหรอวะ หมุนไปแค่3 ทีเองอ่ะ มาแล้ว 12 free spin นะครับ เพื่อนพูดพร่ำทำเพลงไป สตาร์ท เอาล่ะ free game นี้มันก็จะเป็นเหมือนว่าให้ 12 ครั้ง มันก็จะหมุนแค่2หน้าจอ มันก็จะเป็นแบบคูณ2 แต่ถ้าเราเก็บเหรียญ มันจะมีเหรียญตกมาตามเนี้ย ตามช่องที่เราเล่นเนี่ยแหละ มันจะมีเหรียญตกมา ถ้าเก็บได้9เหรียญ มันก็จะเปิดหน้าจอให้จอหนึ่ง พร้อมกับไอตัว ไอแปะอีก2หน้า ใช่ป่าวะ ไม่แน่ใจ น่าจะใช่แหละ แล้วก็ถ้าเป็น 14 เหรียญ มันก็จะเปิด อีกจอขึ้นมา ไอ้แปะ ไอ้2แถวหลังอ่ะ มันก็จะมีแปะเพิ่มขึ้นมาอีก คือมันจะแตกง่ายขึ้น แต่ว่าของผมไม่แน่ใจว่ามันจะ ได้สักกี่เหรียญนะ ตอนนี้มี6เหลือ6 free spin นะ เพิ่งเก็บมาได้เหรียญเดียวเอง โอ้ มาอีก2เว้ย ถือว่าลองโบนัสเกมแล้วกันเกมนี้ จบโบนัสเกมกับไอ้หมด auto spin ผมว่าผมจะพอเลยคลิปนี้น่าจะสั้นแหละ ดูทรงแล้ว โอ้ย6เหรียญ มาอีก6เหรียญ free spin หมดแล้ว อะไรวะ โอ้ โอเค ได้มา178นะครับ ที่เรายังไม่ได้ซื้อนะเนี่ย เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวเรามาซื้อ free spin กันดีกว่า สำหรับ ช่วยกัน กด subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันนะ เกมต่อไปเดี๋ยวผมมาซื้อ free spin ให้ดู ฝากกด big win จ้า ฝากกด subscribe ด้วยกดไลค์กดแชร์กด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 เฮ้ยแมว แมวแมว เหลืออีก2ที อีกทีหนึ่ง เฮ้ยไม่ใช่เหลืออีกหนึ่งดิเอ้า big win 120ฮะ โอเคหมดแล้วสีสุดท้ายไม่ได้เฮียอะไรเลยโอเคคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ สวัสดีลาก่อย